บ่วงนาคบาศนะครับ
เอาธูปด้วยนะคะ ทางนี้ค่ะ เห็นดวงตาไหมคะ อันนี้ที่เป็นลำตัว
ลำตัวถึงต้นไม้ต้นไม้กด
ขด
เสียนบริวารนะครับ อันนี้จากจุด E จะลงไปจุด D นะครับ ได้ออกมาแล้ว ออกมา
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ขออนุญาตใช้ไฟสองเครื่อง
ตอนนี้ต้องมีการนวดสักเล็กน้อย ตอนนี้เป้าหมายของเราคือวัด ห้วยหินแหบ
ห้วยหินแหบ
หลังจากที่ทานข้าวเติมพลังเรียบร้อยนะคะ อีกประมาณหกกิโล ก็จะเป็นถนนประมาณนี้นะคะ สวนยาง สองข้างทาง ใกล้จะถึงทางแยกนะคะ เลี้ยวขวา
ยังไม่ใช่ขวานี้นะ
ถ้าไปซ้ายมือจะมีป้ายบอกว่าหินนาคากินรี
เลี้ยวขวา
จุดท่องเที่ยวเยอะนะคะแถวนี้
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
ในหัวหนูอะตอนแรกอะ ว่าจะถาม เป็นคำถามที่แบบ อยู่ในหัวแต่
ขี้ฝุ่น
อืม
สุด
ถึงแล้วนะคะ วัดห้วยหินแหบ โอ้ยวันนี้คนเยอะ รอบที่แล้วเรามามันจะ ค่ำนะคะ ค่ำแล้ว อ่า ตอนนี้เรามาถึงจุดไหว้สักการะนะคะ ฝั่ง ฝั่ง
หลวงพ่อทันใจ
เป็นหลวงพ่อทันใจนะคะ
นี่นะครับ หลวงพ่อทันใจ
จากจุดนี้นะคะ
ลูกสาวกำลังไหว้
การพระอริยะอมตะวันที่สอง จะได้ไม่ต้องรอคิวนาน
หลวงไห
ลงไปข้างล่างจุดธูปห้าดอกไอ้เก้าดอก
<laughs>
น้ำแดงไม่ต้องเปิดนะคะ
เบอร์สิบเบอร์สิบ
เปิดเฉพาะน้ำขาว น้ำแดงที่เราถวายเสร็จแล้ว
หนึ่งศูนย์
โอ้โห
เอากลับไปทานที่บ้านได้เลยครับ อนุญาตให้เอากลับไปได้
ระวังนี้ก็ได้
น้ำที่เราถวายแล้วเอาเอากลับไปได้เลยนะ
หลังจากไหว้พระทันใจแล้วนะครับพระพุทธเจ้าแล้วก็มาไหว้
อืม
ใคร
พ่อ
ปู่
อธิษฐาน
ปู่ศรีสุโธ
ถ้าใครต้องการอธิษฐาน
ย่า
กับแม่ย่าปทุมมานะครับ
เรื่องงาน ก็ให้ถ่ายรูปของย่ากับปู่ใส่โทรศัพท์ไว้นะครับ เวลามีปัญหาอะไรก็ขอกับท่านได้เลยรับแลด้านโน้นนะครับ จุดธูปห้าดอกครับ แล้วค่อยเดินอ้อมหัวฝายกลับมาได้ครับ
อ่าจุดนี้จะเป็น ปู่กับย่าเนาะ ค่ะเชิญเลยค่ะ ใครที่ ใครที่อยู่ไกลก็สามารถถ่ายภาพ เก็บไว้แล้วก็บนบานผ่านทางรูปถ่ายได้นะคะ ออนไลน์ ถ้าสำเร็จก็กลับมาแก้เอามาถวายของอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ
ตรงหัวฝายนะครับ จะมีหัวจระเข้
ฝั่ง ย่าเนี่ยจะชอบเครื่องประดับสวยๆเห็นไหมคะจะมีสร้อยมีแหวนเงินทองเยอะแยะเลย
หนีบอยู่ ตรงหัวฝายจะมีรูอยู่นะครับเราสามารถเอาเหรียญอธิษฐานแล้วก็โยนเข้าไปนะครับ
โอ้ยจากอหย่างแก้วแก้วเพิ่นว่า เว้าแล้วก็จำบ่ได้
นี่นะครับ พญานาคเล่นน้ำ จะอยู่ในร่องลำธารนะครับ ทางวัดได้ทำ เป็นฝายกั้นน้ำเอาไว้ ทำให้มองเห็นเป็นลำตัวพญานาค
ให้น้ำมันไม่
หรือพญางูใหญ่นะครับ
อืมให้น้ำมันไม่แบบ มาบดบัง
ถ้าไม่งั้นน้ำก็จะท่วม
ประมาณว่าให้เห็นตัวพญานาค ห้ามลงไป ถ่ายรูป
เห็นหลวงหลวงพ่อบอกว่า ตรงบริเวณศาลานะครับก็ อาจจะมี
ห้ามลงไป
พระพุทธบาทนะครับแต่ตอนนี้น้ำยังท่วมอยู่
พญา หนัก
ตรงบริเวณนี้
เป็นเมืองบังบด
เมืองบังบด ทางเข้าเมืองบังบดนะครับ
เอาข้างล่างอ่ะ
จุดธูปห้าดอกนะครับ
อืมเขาเขาจำไม่ได้ยังไง
ตรงบริเวณนี้
ห้าดอก หนึ่ง
เขาทำอะไรคะเนี่ย
อะไรอ่ะ สี่ป่ะ
อ่า
เลขสี่
ตอนนี้ทำฝายกั้น
อุ้ย
กั้นน้ำนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นน้ำ
แสดงว่าตัวก็ยังยาวไปอีกใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ทำกั้นเลย
อ่า ไม่รู้ยาวออกไปอีกไหมแล้ว
แต่ฝั่งนี้
น่าจะยาวไป
เป็นพญานาคที่โดนหนีบเอาไว้นะคะ
แล้วรูตรงนั้นคือรูอะไร
ยาวไปโน่นเลย
ไม่รู้ รู้ธรรมชาตินี่แหละ
น่าจะกั้นเพื่อไม่ให้น้ำมันท่วม
อืม
เราจะได้มองเห็น
เป็นรูโยนเหรียญลงไปได้
อยู่นะคะใช่ ตอนนี้กำลังเสี่ยงทาย โยนเหรียญนะคะ ไม่ให้ลงไปถ่ายรูปด้านล่างแล้วนะคะ
ต่อได้กี่ข้อ
อ่ะ ลงไหม <laughs> อ่าลงด้วย สมปรารถนาแน่ๆ <laughs>
แต่ซื้อไม่ซื้อนี่อีกเรื่องนึงนะ
เด็กๆ มีไก่ มีแมว <laughs> ถ้ามองจากมุมนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น่หัว
หนึ งสองสาม
จระเข้นะคะ
เหยียบมาอีก
ฝั่งโน้น จริงๆจะมีรอยพระพุทธบาทอยู่นะคะ แต่ว่าน้ำมันสูงท่วมเราก็เลยมองไม่เห็นนะคะ
อ่ะถ่ายให้พ่อด้วย เครื่องสวย
อันนี้เป็นภาพโดยรวม อันนี้จะเป็น อ่าไปที่พักของเรานะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับหาดคำสมบูรณ์ อ่าเข้าสู่ที่พัก คืนที่สองนะคะ
ครัวไข่มุกยังไง
อ่าครัวไข่มุกอันดา
ที่เห็นเราเลี้ยวทางนี้เพราะว่าเราขับเลยไปนะครับ
ขับเตลิดไปค่ะเมื่อกี้นี้
ก็ที่ที่เรามาลงเรือ
ใช่
ไม่ใช่
ก็ที่พักนี่จะมีเป็นร้านอาหารด้วยนะคะ มีให้เช่าเรือ
อืม
ไปที่เกาะดอนโพด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวไปติดต่อก่อนนะคะ
ที่พักของเราคืนนี้นะครับ ครัวไข่มุกอันดา จริงๆแล้วชื่อรีสอร์ทของเขาเนี่ยอีกชื่อหนึ่งนะครับ จำชื่อไม่ได้ แต่เป็นของร้านครัวไข่มุกอันดานะครับ อยู่ติดกับบึงโขงหลง มีชายหาดเล่นน้ำ มีร้านอาหาร นะครับ เราได้หลังนี้นะครับ หลังเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ รู้สึกว่า เราจะเป็นแขกชุดแรกที่จะเข้าพักด้วยนะครับ เข้าไปดูกัน ราคาคืนละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีทีวีจอเล็กๆหนึ่งเครื่อง ตู้เย็น อันนี้ก็คือสภาพยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ตู้เสื้อผ้า ปูนยาแนว ในห้องน้ำก็บอกว่ายังไม่แห้งเลยนะครับ ใหม่จริงๆอ่ะ อ่าเราออกมานั่งพักผ่อนบริเวณริมหาดนะครับ
หาดคำสมบูรณ์
คำสมบูรณ์บึงโขงหลง เนื่องจากว่ารีสอร์ทเราเป็นร้านขายอาหารด้วย อยู่ริมหาดเลย มีบานาน่าโบ๊ท มีเด็กเล่นน้ำ